เหมือนกันนะ
ใช่ โดยเฉพาะระยะหลังๆเนี่ยครับนักชกไทยนี่เดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ส่วนใหญ่ชักมักจะประสบอ่าความพ่ายแพ้มากกว่าชนะนะครับ แต่ว่าสำหรับเด่น 9 0 0แสนครับนี่คือการเดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งที่ 5 เป็นครั้งที่ 6 ของเขาแล้วนะครับในการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับ เด่น 9 0 0แสนเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวครับในช่วงต้นเกมโคโนะเตือนโคโนะฟ้องกรรมการนะครับว่าเด่น 9 0 0แสนนั้นอ่าใช้ศีรษะชนนะครับแต่ว่ากรรมการยังไม่ได้ว่าอะไรครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับมิสเตอร์ราอูลคาอิสซีเนียจากสหรัฐด้วยครับ
タイ人とだいぶ試合してますから。
ครับ
พูดว่า Boxing Japan นะครับนิตยสารมวยโลกวิจารณ์ว่ามวยคู่นี้คู่คี่มากเลย เพราะว่าเก๋าเกมพอกัน แล้วก็เคยเป็นแชมป์โลกของ WBA ด้วยกันด้วย
ครับก็วันนี้ก็ต้องถือว่าอ่าเป็นไฟต์ชี้ชะตา หลายคนบอกว่าเด่นเก้าแสนเนี่ยเป็นนักชกประเภทแมวเก้าชีวิต แต่ว่ามาถึงในวันนี้นี่ต้องบอกว่ามากกว่าแมวเก้าชีวิตแล้วเลยครับ
ก็ปีนี้ 37 แล้วนะครับ ในขณะที่โคโนะ33
ก็ไม่หนีก็เท่าไหร่นะครับถือว่าเด่นเก้าแสนนี่รายนี้นะครับจากเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นนักชกชาวไทยมุสลิม นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
ครับอื้อหือศอกลงคอ
ก็ ดูว่าเที่ยวนี้โจมะเรฮามะนะครับ ชื่อเล่นเขาเอ่อฝึกซ้อมอยู่ 3 เดือนครับ ใช้เวลา 3 เดือน แล้วก็ผ่านการลงนวมถึง 109 ยก
แต่ครับเด่นเก้าแสนนี่เป็นมวยที่เดินทางไปชกญี่ปุ่นทีไรนี่มักจะโชว์ฟอร์มได้ดีตลอด
สอง
ครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียก 2 ของการชกชิงแชมป์โลก ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสมาคมมวยโลกนะครับ หรือว่า WBA ที่โตเกียวนะครับ
ก็ติดตามให้กำลังใจเด่นเก้าแสนนะครับ วันนี้เขาจะกลับมาเป็นแชมเปี้ยนโลกครั้งที่สองรุ่นที่สองได้ไม่ได้
ครับ
โดยโปรโมเตอร์นิวัฒน์นะครับ เราสุวรรณวัฒน์นะครับผู้จัดการของเด่นเก้า
เด่นเก้าแสนเปิดต่อยลำตัวโคโนะโดนลำตัวแล้วอาการไม่ค่อยดีครับสองหมัดที่ผ่านมานั้นของเด่นเก้าแสนอัดเข้าที่ลำตัวของโคโนะแล้วมีอาการให้เห็นเลยครับ
ถือว่าต่อยตัดลำตัวได้ดีนะครับช็อตที่ผ่านมา
ของเรา ของเราไม่น่าคือชิง
อือฮึ
โอ้
เอาไปเจอกระแทก
อ้าวแต่
โดนซ้ายนะครับ
ซ้ายครับ
โดนซ้ายของโคโนะ
แม่อะไรครับ
โอ้โห
โอ้ซึมเลยครับเด่นเก้าแสนเมื่อสักครู่นี้เจอซ้ายกระแทกเข้าไปตรงๆ จังหวะบวกพอดีครับ จังหวะที่จะออกขวาพอดีครับเด่นเก้าแสนโอ้โหไม่เป็นไรครับประคองตัวคุมเกมเอาไว้ก่อนครับเด่นเก้าแสน
รีบร้อน รีบร้อนก่อนนะครับ รีบร้อนเยอะถือว่าประสบการณ์เรามากอะ แต่มันคือบางครั้งเราก็กะว่าจะเก็บให้ได้เหมือนกัน
ก็เป็นนาทีที่ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ ช่วง 30 วินาทีที่ผ่านมา เอาละครับ กลับมาเดินได้อีกแล้วครับวาฮามะ
โอ้โห
เด่นเก้าแสนกลับมาทำได้ดีอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงปลายยกดูครับ
ถือว่าเวทีโคราเอ็นฮอลนี่ ก็จุคนดูแรก ๆ ก็แค่ 2,000 คนนะครับตอนนี้ก็ขยับขยายขึ้นมาเป็น
ครับ
3,000 คนขึ้นไปแล้วนะครับ
ประมาณ ครับ
ดูเหมือนว่ากล้องพยายามจะจับไปที่ใบหน้าของเด่นเก้าแสนว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ รู้สึกจะมีรอยปริปริออกมาหรือเปล่าครับที่บริเวณหางตาด้านซ้ายครับของเด่นเก้าแสนนะครับ
โอ้ขาเขาไวนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงชกนั้นได้เปรียบเรา
ครับ
สูงยาวกว่า
ผมว่าเทรนเนอร์อนันต์ตุลือนะครับ ก็คาดคาดว่ากะว่าจะเร่งก่อนเลยนะครับนะครับอายุของเรา 37 เข้า 33 วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ประธานของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีท่านดรชาญชัยชัยรุ่งเรือง แล้วก็อธิการบดีนะครับ ท่านดรบังออนเบญจาธิกุล แล้วก็รองดาบนะครับ ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุล แล้วก็ดรประภาศรีโนนัทจากเดลินิวด้วยครับ แล้วก็เสือเหรียญจากมวยโลก แล้วก็มวยสยามรายวันด้วยครับ
ดูเหมือนว่ากล้องพยายามจะจับไปที่บริเวณหางคิ้วด้านซ้ายของเด่นเก้าแสนนะครับว่ามีรอยบวมๆขึ้นมาเล็กน้อย
ครับวันนี้โคโนะมาแปลกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อเมื่อวานนี้หลังจากที่ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเนี่ยโคโนะให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะเป็นฝ่ายเปิดเกมขยี้เด่นเก้าแสนตั้งแต่ยกแรก แล้วก็จะใช้ความสดที่เหนือกว่าอัดให้เด่นเก้าแสนยุบให้ได้ครับ แต่มาถึงตรงนี้นี่ผ่านมาสามยกนี่ดูแล้วเด่นเก้าแสนเป็นฝ่ายเดินซะมากกว่าครับ
ผมว่าเร่งเร่งเยอะนะครับ
ครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องสวนด้วยของโคโนะอ้าว
โคโนะต่อยพลางหนีพลางนะครับเอาหันหลัง
ครับ
โอ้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 ไม่ไม่มีมี
ให้ อ่าดูเหมือนพยายามจะฟ้องนะครับ
จังหวะนี้โคโนะพยายามจะ
เอ๊ะทำท่าจะฟ้องกรรมการด้วยนะครับโคโนะ
กรรมการไม่ว่าอะไรครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นโคโนะหมุนไปเองแล้วโอ้โหเด่นเก้าแสนตบฮุกขวาสวยครับ
โอ้ อย่าให้วืดอย่า
เอาละครับ ยกนี้น่าสนใจครับ
อย่าให้วืดเป็นใช้ได้นะครับ
โอ้โหขวา
โอ้ เขาเจอขวา
โอ้โหโดนเต็มเต็มๆเลย
เจอหมัดขวาหมัดนี้ตึงเลยครับ จังหวะแลกกันแล้วเขายาวกว่า
ครับช่วงชกยาวครับ
ใช่
น้ำหนักอะน้ำหนักของเรานี่ขาดไปปอนด์กับหกโอ้โหแรก
เนี่ยครับ โอ้เด่นเก้าแสนบวกอย่างเดียวเลย
อันตรายนะครับแรกอย่างนี้อันตรายวัดดวงเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับบวกกันแล้วครับ
โอ้โห
โอ้แท็กติกสูงมากทีเดียวครับโคโนะ
ครับ
จังหวะประชิดโอ้เขาตาบวมเหมือนกันครับ ตา
ใช่ครับ
เบ้าตาขวา
ผมว่า
อืม
เด่น
โอกาสนี่ต้องบอกว่าลุ้นระทึกจริง ๆ ครับเกมมีสิทธิ์จบลงแบบไม่ครบยกได้นะครับ ถ้าแลกกันอย่างนี้ ดูครับบวกกันอย่างนี้ครับโอ้เด่นเก้าแสนบวกขวาตรงได้สวยครับ
เอาเลยครับ
น่าจะรัดกุมกว่านี้นะครับเด่นข้าวแสน
ยกนี้
เพราะประสบการณ์เราเยอะด้วยนะครับ
ยกนี้เราดีขึ้นนะครับ
ครับ
หมัดเน้นๆโดยเฉพาะขวาตรงนั้นต่อยได้งามๆหลายหมัดแล้วครับ
อย่าวืดแล้วกัน อย่าวืดเป็นใช้ได้นะครับ แล้วก็ระบบการป้องกันของเด็กก็แสนต้องดีด้วย
น่าจะ
ครับ อย่าต่อยเพลินครับเด่นเก้าแสนเอาละครับโคโนะเดินเกมเกมบุกว่าเอาเจอฮุกซ้ายของเด่นเก้าแสน
โอ้ จะมาเร่งช่วงปลายนะครับโอ้ขวาเขาใช้ได้เลยครับ
ครับ
ยาวแล้วก็แรงด้วย
เพราะว่า
นะครับถือว่ายกที่สามที่ผ่านมามานั้นเป็นยกที่ดีของเด่นเก้าแสนและก็โคโนะทีเดียวแต่ว่าเลือดกำเดาที่ปลายจมูกของโคโนะนั้นเราเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มาก
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นจังหวะพลาดนะครับ
กรรมการราอูราอูนะครับซีเนียร์จากสหรัฐ
คาอิส ครับ
เมื่อพูดว่าโคโน่นี่ก็บางทีบางครั้งเนี่ยพอมีแท็กติกเหมือนกันนะ พอโดนทำท่าจะยิงเองก็ทำท่าฟ้องกรรมการอีกเหมือนกัน
ใช่ อย่างว่าแหละครับชกในบ้านครับต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่ได้เปรียบก่อน เด่นเก้าแสนเอาละครับจังหวะนี้หนึ่งสองแล้วตัดลำตัวอู้ยิงได้ดีครับ
ใช้ได้
อือหือ
ดูว่าเราจะเน้นขึ้นนะครับ
ครับ
ยกสี่
อ่าเน้นตอนเน้นด้วยครับ แต่ว่าต้องระวังตัวด้วยครับ เพราะว่าโคโนะเองก็เป็นถือว่าเป็นมวยที่มีน้ำหนักหมัดหนักหน่วงรุนแรงเหมือนกันครับ
แม้กระทั่ง
จังหวะที่เราโดนก็ส่วนใหญ่ซ้ายของเด่นเก้าแสนจะตกนะครับ
แม้กระทั่งเทพฤทธิ์นะครับที่เคยต่อยกับทางโคโนะก็บอกว่าโคโนะนี่เป็นมวยที่อึดแล้วก็ทรหดเหมือนกัน
วันนี้เป็นการชิงแชมป์โลกที่ว่างนะครับเป็นเข็มขัดเส้นเส้นที่ว่างครับ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทก็ถือว่าเป็นเส้นเดียวกับเขาทรายกาแล็กซี่ครับ โอ้โห
พลาดจนได้นะครับ โดนนับแล้วครับ
อื้อหือ
ห้าแล้วครับหก
หกขึ้นขึ้นแล้วเผานะครับ
เจ็ดแปดโอ้โหครับ
น่าถือว่า
เราไม่เราไม่ทันเห็นด้วยนะครับ
ดีครับไม่ไม่รีบลุกครับดีครับ
แวบเดียวเท่านั้นเองครับ
ครับ อือหือ
ต้องยื้อเวลาแล้วครับเด่นเก้าแสนต้องบล็อกให้ดีนะครับ
ครับ
คือต่อยวืดวืดซะเยอะนะครับ
โอ้เราพลาดซะแล้วครับยกสี่
แม่จะไปบวกครับดูเด่นเก้าแสนพยายามจะไปบวกเลยครับอย่างนี้อันตรายครับ เสียแล้วนี่แม่จังหวะนี้จะตามไปบวกเอาคืนให้ได้
ตัวเล็กก็น้ำหนักออกมาแล้วเนี่ยตัวเล็กกว่าเห็นเลย
ครับ
ต้องต้องคุมอารมณ์ให้ดีนะครับ เสียแล้วเสียไปครับยังมีเวลาเหลืออีกหลายยกครับ
ครับ
นี่เพิ่งยกสี่
อือหือโอกาสยังมีครับเด่นเก้าแสนไม่ใช่ว่าโดนนับแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสซะเมื่อไหร่ครับ แต่แต่ว่าโดนนับแล้วไปบวกไปแลกอย่างนี้เลยนี่อันตรายครับเสี่ยงเกินไปครับ
อย่าไปเดินซ้ำ อย่าไปเดินซ้ำอีกแล้วกันนะครับ
โอ้ขวาโคโนะนั้นขวาเขาแรงจริง
โอ้ใจ ครับ
ๆ ครับ
โอ้ตัดอัปคัตขวาเมื่อสักครู่เด่นเก้าแสนก็ทำได้ดีครับ หยุดเหมือนกันครับโคโนะ
อายุนะครับ อายุนี่สำคัญเลยสามเจ็ด
ขึ้นยกที่ห้าครับตามกันต่อ
ครับครับ
โดนนับยกสี่ไปแล้วนะครับ
ก็เป็นยกที่โคโนะน็อกเทพฤทธิ์ในอดีตแล้วเขาได้แชมป์ก็ยกสี่ที่ผ่านมาแล้วครับ
ครับ
ก็ส่งกำลังใจไปเชียร์แวฮามะกันต่อครับ
ยกสี่เราไปเสียนับก็สองแต้มแล้วนะครับ
เสียสองแต้มครับ
อื้อหือแต่ว่าตอนนี้โอ้โหดูเด่นเก้าแสนครับเดินบวกแลกตลอดเลยครับอ่าอัดลำตัวโคโนะโคโนะโดนหมัดต้องต้องตีกันเชียงถอยแต่ว่าเด่นเก้าแสนเองพยายามเดินแล้วก็ต้องระวังตัวด้วยครับแหมน่าเสียวไส้จริงๆครับ
ไอ้ลูกสวนเนี่ยลูกสวนนี่แหละไอ้ลูกสวนของโคโนะเนี่ย
ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ ที่จะกลับมายิ่งใหญ่ ถือว่าวันและเวลาวันนี้เป็นความสำคัญของเด่นเก้าแสนเป็นอย่างยิ่ง เพราะโดยวัย 37 นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่ชกนานมากเลยยาวนานเนี่ย
ใช่ชิงแชมป์โลกทั้งเส้นปัจจุบันทั้งเส้นเฉพาะการนี่มาห้าครั้งแล้วครับเด่นเก้าแสน
ก็ยังคงต้องบีบพื้นที่ให้แคบลง ไล่โคโนะให้เคลื่อนไหวได้ลำบากขึ้นแหละครับ
ครับครับ
และโดยเฉพาะอย่างโคโรโคเอทอนนะครับที่เรียนให้ทราบไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าหลาย ๆ แชมป์โลกนะครับ มาทิ้งให้ที่นี่เยอะเลยทีเดียว
ครับ
นี่นะครับ ไปขวาแล้วก็สลับไปซ้าย จากซ้ายก็ไปขวา ต้องบีบเข้าไปครับบีบพื้นที่ให้เล็กลงให้เคลื่อนไหวได้ช้า หรือไม่ก็ตัดลำตัวเยอะๆ
ข้อสำคัญเราอย่าให้โดนซ้ำอีกแล้วกัน
ครับ
เป็นฝ่ายไล่แล้วต่อให้ถูกด้วย
คือถ้ามองกันตามสายตานะครับถึงแม้ว่าอ่าเด่นเก้าแสนจะพลาดโดนหมัดในยกที่แล้วโดนนับแปดนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ารวมดูจริงๆตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายเลยนะครับ
เป็นการเตือนเราครับว่าต่อยต่ำกว่าเข็มขัด ต่อยต่อยลำตัวดีนะครับโอ้โห
ครับ โอ้โห
เอากกหูเลยครับหมัดนี้
เนี่ยโดนลำตัวแล้วไม่ค่อยดีครับโคโนะ
ซูเปอร์ฟลายเวทครับเด่นเก้าแสนกับโคโนะที่โคราคูเอ็นโตเกียวญี่ปุ่นขึ้นยกที่ 6 แล้วนะครับ เราถูกนับในยก 4 แต่ว่ายก 5 ผลงานของเราดีขึ้น ตามกันต่อครับยก 6 ครึ่งทาง
มาลุ้นต่อนะครับ มาถึงครึ่งทางยกหกเราอย่าพลาดอีกนะครับ เพราะว่าโดนนับไปยกสี่
ใช่
แล้วก็ต้องคุมพละกำลังให้ได้ด้วยนะครับ เพราะอายุ 37
นี่ครับโดนลำตัวไม่สู้ดีเหมือนกันครับโคโนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเขามีดีอยู่ที่เขาหนีเร็ว footwork ดีขาไม่ตายครับ
ครับ
ระบบการป้องกันของโคโนะก็ไม่เท่าไหร่
ดู ใช่ครับ คือโดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันครับโคโนะ
อยู่ที่ว่าเราอย่าวืดเยอะเท่านั้น
คือมองถึงตรงนี้เนี่ยการออกหมัดของโคโนะเนี่ยออกน้อยกว่าเด่นเก้าแสนนี่เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แล้วเน้นไปที่การป้องกันตัวซะมากกว่า นานๆถึงจะมีจังหวะบวกมาสักทีหนึ่งคือพยายามจะเลือกเป้าครับโคโนะแต่ว่าถ้ามองกันถึงลูกขยันลูกตื้อนี่เด่นเก้าแสนขยันแล้วก็ออกหมัดได้เข้าเป้ามากกว่าซะด้วยซ้ำไปด้วย
หมัดอันตรายคือขวานะครับ โคโนะต่อยได้เร็วครับ
もうスタミナは無尽蔵
ดูนะครับออกซ้ายเดี๋ยวก็จะไปขวาครับ
ยังไม่เห็นอาการเท่าไหร่โคโนะ
เอาละครับต่อยลำตัวแล้วครับเป้าใหญ่ ครับ ได้ผลนะครับ
ต้องเบียดบีบพื้นที่ให้แคบ
ยังไม่มีอาการเหนื่อยอ่อนให้เห็นนะครับโคโนะครับ
表情はちょっと疲れてきてるっていう表情はしてる
บอกตาซ้ายของเรางูก็ลอยช้ำๆขึ้นมา
チャンスは生まれてきますよね。
ดูวนอย่างเดียวเลยครับ วางแผนมาใช้ใช้แผนการชกแบบ
อืม
ไม่ปะทะเลยครับโคโนะอื้อหือขึ้นขวาตรง
โอ้ครับ
เข้าฉกเข้าฉก
สวยครับแต่ปลายหมัดมา
ขาเร็วมากครับ
หนีหนีเยอะเลยนะครับ ทางโคโนะยกนี้
ต่อยหมัดขวาคล้ายๆ
อืม
งูฉกนะครับแวบแล้วดึงกลับ
คือถ้าเดินต้องเดินให้ติดเลยครับเด่นเก้าแสนครับเนี่ยครับเดินแล้วตัดลำตัวอย่างนี้ครับ
みたいにジャブもうちょっと当たると思うんですよ。
ของเราจะเสียตอนที่เราเป็นหมัดบวกนี่เลยครับ
ครับ แต่จังหวะนี้ก็ทำได้ดีขึ้นครับเด่นเก้าแสน
โอ้โห
今のジャブいいです
พลาดไปนิดนึง
เขาต่อยแล้วถอยต่อยแล้วถอยครับ
กำลังก็ กำลังก็ยังใช้ได้นะครับ
ครับ
เด่นเก้าแสนมาถึงยกหก
ครับ
แม่แต่ว่าโหโคโนะ
ไม่อยู่กับที่เลยครับ
แกโอ้โหแกตีกันเชียงหนีปูเลงปูเลงปูเลงอย่างเดียวเลยครับ
เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าแหมเหมือนกับจะมาวิ่งมากกว่านะครับโคโนะโอ้
右はおそらく見えてないです。
อย่างก็คิดว่ายังไงยังไงครบ 12 ยกแล้วต้อง
あと前に前に出ようとしてるんで、やはりそこでちょんと来るんで、たまに。
ต้องมีโอกาสแกก็เลยหนีใหญ่เลยนะครับโคโนะ
ครับ แต่ปัจจุบันนี้ต้องดูต้องดูทิศทางการให้คะแนนของกรรมการด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าอย่างล่าสุดเนี่ย WBA ที่มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีมาเนี่ยก็มีการวางนโยบายเหมือนกันว่า จะเน้นไปที่มวยที่ขยันชก ในกรณีที่มวยสูสีนะครับ
ครับ
มวยที่ขยันชกและออกอาวุธได้มากกว่า
ผ่านหกยกไปแล้วนะครับ การชิงแชมป์โลกของเด่นเก้าแสนกับโคโนะขึ้นยกที่เจ็ดครับ
กันต่อนะครับ ยก 7 ของการชิงแชมป์โลก ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสมาคมมวยโลกนะครับ
ช่วง
115 ปอนด์ระหว่างเด่น9แสนกระทิงแดงยิมกับโคโนะนะครับมวยญี่ปุ่น
เดินเร็วขึ้นนะครับ ยกนี้เด่นเก้าแสน
ครับ
ถ้าเดินช้าจะเปิดโอกาสให้โคโนะนั้นต่อยแล้วหนีต่อยแล้วหนีครับ
ต้องเล่นเล่นเล่นลำตัวให้เยอะก่อนนะครับ
เอาแล้วครับโดนแล้วครับ
เล่นลำตัวให้เยอะก่อนขาจะได้ตายจะได้หนีไม่ออกนะครับของโคโนะ
ครับ
ช่วงพักให้น้ำนั้นกล้องจับไปที่โกกิคาเมดะนะครับ อดีตแชมป์โลกขึ้นมาเรียกว่าเชียร์ครับมาเชียร์อยู่ที่บริเวณริงซ้ายขอบเวที
โกกิคาเมดาก็เคยชกแพ้พงศักดิ์เล็กนะครับไก่ย่างห้าดาวยิมด้วย
少し崩していった方がいいと思うんですよね。
ก็รู้สึกว่าตอนนี้กำลังจะโดนยังโดนแบนอยู่นะครับทางทางพี่น้องครอบครัวคาเมดะเพราะว่าอ่ามีปัญหากับทางด้านของ JBC หรือว่าทางองค์กรหน่วยงานที่ควบคุมการดูแลมวยของญี่ปุ่นนะครับ ทางผู้จัดการของคาเมดะครับ
ยกนี้
โอ้โหดูนะครับ
ยกนี้เดินแล้วนะครับ
今みたいに攻撃からやっぱプレッシャーかけていった方が
ต้องบอกว่าถอยถอยโคโนะจะได้ใจนะครับ
ครับ
ฟ้องอีกแล้วครับ
ฟ้องอีกแล้ว
ฟ้องว่าเราใช้ใช้หัวนะครับใช้ใช้ศีรษะชนนะครับ
อ่า ครับ
ให้ฟ้องเก่งครับ
อืม
ฟ้องตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ
ก็ยังว่านะครับ
ใช่ครับ
ก็รู้ว่า
ดู
รู้ทิศทางลมว่างั้นเถอะ
河野君も
เพราะว่าต่อยในบ้านต่อยในถิ่น
พยายาม พยายามจะเดินเข้าใส่บ้างเหมือนกันครับโคโนะแหมเดินเข้ามาที่จริงเด่นเก้าแสนก็ชอบนะครับชกกับมวยที่เดินเข้าใส่
อืม
ดูเหมือนว่าจะมีการปรับแผนแล้วนะครับ
หมัดหน้า
ครับ
ยกเจ็ดนี่ปรับแผนให้
เดินแล้วเดินแล้ว
นี้
โคโนะเดินแล้วครับ
เดินแล้ว
ไม่แน่ใจว่าทางทีมงานนี่ไปเห็นอะไรมา
เอาแล้วครับ
หรือว่ามีการส่ง spy ไปเช็คคะแนนอะไรมาหรือเปล่าไม่ทราบครับแต่รู้แต่ว่าโคโนะเนี่ยมายกนี้มาเปลี่ยนแผนจากที่ตั้งรับนี่เปลี่ยนมาเป็นขยับเดินเข้าใส่เลยครับ
ก็ แล้ว
ขวา
เราตั้งรับทำได้ดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
หมัดหน้าของเด่นเขาแสนก็เรียนให้ทราบนะครับ
อ่า
ประสบการณ์เยอะ แต่ว่าขวาไม่ต้องตกนะครับ ขวาตกไม่ได้ ขวาตกแล้วเดี๋ยวโดนโคโนะบวกนี่ครับ
เนี่ยครับ
เอาละครับเราตั้งรับแล้วต่อยได้ดีด้วยครับ
เนี่ย เออฉกฉกฉกไป
แทนที่จะเป็นหมัดที่หมัดต่อยลมชกลมนั้นกลายเป็นว่ามีเป้าแล้วนะครับ ยกนี้เห็นชัดเจน
ต้อง แผนของอนันตุลือนะครับ
เนี่ยครับ
แล้วก็โปรโมเตอร์คุณนิวัฒน์นะครับ
วันนี้คุณเสยลิถาวรชัยก็ไปดูด้วยนะครับกงเสยใช่ครับ
โอ้โห ผมเคยนะ
ครับ วันนี้ก็ไปดูด้วยครับ
โอ้โห จากศึก
かけたいですね、河野君。
ไปกับคุณนิวัฒน์นี่แหละครับ
วัน Muaythai ครับวัน Muaythai
เป็นเป็นปูชนียบุคคลเลยนะครับ ครับ ผมเสิร์ฟ
อืม
ญี่ปุ่นไปให้กำลังใจ ตั้งรับดีนะครับ ยกนี้ของเราตั้งรับดีครับ
ทำได้ดีครับดูครับ โอ้โห
โอ้อย่าโดนอย่าโดนนะครับอย่าเพิ่งโดน
ดูครับโอ้โห ดึงแล้วจิ้มครับดูครับเด่นเก้าแสน
เออ
สวยครับชุดนี้เอ้าโคโนะ
หน้าหน้าโอ้ล็อกล็อกไอ้อย่างนี้อย่างนี้นี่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 
แหม่
โอ้ตาซ้าย ตาซ้ายของเรา เก้าแสนกับโคโนะยกที่เจ็ดถือว่าเป็นยกที่เราทำได้ดีนะครับ ตั้งรับแล้วก็ลูกแม่นเห็นแล้วครับ ตามต่อครับยกที่แปด
ครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับ ยกแปดถือว่าแชมป์โลกแล้วเนี่ยนอกจากฝีมือแล้วนี่ต้องมีดวง แล้วก็วาสนาด้วยนะครับ
ครับอืม
แผนจะเป็นเหมือนเดิมหรืออย่างไรครับตามดูนะครับ
ถ้า ครับ ถ้าเราไม่นับไม่มองถึงอ่าจังหวะที่พลาดไปในยกที่สี่ที่ว่าโดนนับ
ดูครับดูครับ โอ้
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
ขวาครับ นี่ครับ ขวาของเขาครับ โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าลุกแล้วนะครับลูกนี้
โดนเต็มๆเลยครับนี่ครับไวมากนะครับ ขวาของโคโนะ
โอ้ยุติเลยครับ นับสิบเลยครับ โอ้โห
จบยกแปดครับแม่ยกเจ็ดเราดูว่าดีแล้วนะครับ แต่มาถึงยกแปดครับ อาจจะไม่ทันระวังตัวซะด้วย